สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ยอดฮิตเลยนะครับ ตัวเครื่อง สำหรับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ LCD แตกนะครับ นี่ นะครับโดนกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย เราเปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับเเพราะว่าชุดบอดี้ โลโก้ปกติดีนะครับ นะ ก็เปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับ คิว ซี แล้วอุปกรณ์ภายในปกติดีนะครับผมก็เราก็เปลี่ยนเฉพาะ LCD เอานะครับ ซึ่งประหยัดราคาไปได้หลายพันบาทนะครับผมเป็นราคาเปลี่ยน LCD หมื่นต้นๆนะครับหมื่นกว่าบาทนั่นเองไม่ต้องเปลี่ยนยกหัว ราคาเกือบ สองหมื่น นะครับ หมื่นปลายๆนั่นเอง ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะมาให้ชมในส่วนของ LCD ชุดใหม่กันนะครับ ว่าเป็นยังไง มาเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมห่างหายกันไปหลายวันเลยทีเดียว ไป นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เปลี่ยน LCD นะครับ รุ่นนี้เป็นโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับตั้งแต่ปี สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้ครับ นั่นแน่ เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของตัว LCD เราเปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้นะครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม สีสันสวยงามนะครับ เป็นจอ original จอแท้อยู่แล้ว นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนี่ LCD เก่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แตก เปลี่ยนได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนยกหัวนะครับ ในกรณีที่บอดี้โลโก้เรายังใช้ได้อยู่ เออ สภาพเหมือนเดิมครับ ปิดก็สนิทเหมือนเดิมนี่ นะครับ ใช้งานได้ปกติ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้ง ยกบานก็ได้นะครับ ประหยัดไปหลายพันบาทในกรณีเปลี่ยนเฉพาะ LCD อย่างเดียวนะครับ นะปิดจอสนิทได้เหมือนเดิมนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย ในเพจนะครับ เว็บไซต์ Facebook BBmac Service นะครับผมยินดีให้บริการทุกอาการเสียเลย ขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับณตรงนี้ ก็ขอบพระคุณ นะครับที่ชมคลิปวิดีโอเราและติดตามผลงานเราเราก็จะมีเคสใหม่ๆ อาการใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ มาทำกันให้ดูทุกทุกเคสไปนะครับผม part หน้าจะเป็นอะไรนะครับ คิวต่อไปจะเป็นรุ่นไหน อาการเป็นอะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับผมที่ชมคลิปเรา เปลี่ยน LCD นะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ